สวัสดีค่ะ ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับทฤษฎีความเสมอภาค หรือ Equality Theory ของ John Stacy Adam ในปี หนึ่งเก้าหกห้า กันค่ะ เป็นทฤษฎีในเรื่องของความยุติธรรมจากการที่บุคคล หรือพนักงานรับรู้เปรียบเทียบกับผลลัพธ์ที่ตนได้ จากการทำงาน ในการรับรู้ความยุติธรรมนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น สาม ด้านค่ะ คือการรับรู้ความยุติธรรมด้านการแบ่งสรรผลประโยชน์ ก็คือการที่บุคคลน่ะเปรียบเทียบในสิ่งที่ตนลงทุนกับผลที่ตนได้ เปรียบเทียบกับผู้อื่นว่าสิ่งที่ผู้อื่นลงทุนในการทำงานและผลลัพธ์ที่ผู้อื่นได้เป็นยังไง การที่เราลงทุนตั้งใจทำงาน การตรงต่อเวลาอย่างเงี้ย และผลลัพธ์ในโบนัสและการเลื่อนขั้นนั้นเหมาะสมกับกับคนอื่นหรือเปล่า สอง คือความยุติธรรมด้านกระบวนการ การที่พนักงานรับรู้ว่านโยบายหรือกระบวนการในการกำหนดค่าตอบแทนผลตอบแทนเงินเดือนของตนเองมีความถูกต้องเหมาะสมเพียงใด ในกระบวนการตัดสินใจที่ดีควรเปิดให้พนักงานได้แสดงความคิดเห็นหรือความรู้สึกของตนในกระบวนการตัดสินใจขององค์กร เขาจะรู้สึกยุติธรรมค่ะ ข้อที่ สาม ในการรับรู้ความยุติธรรมด้านปฏิสัมพันธ์ การที่พนักงานรู้ว่าตนได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมและเหมาะสม จากหัวหน้างาน หัวหน้างานที่ดีควรมีความน่าเชื่อถือ ให้ความเคารพ มีเหตุผล และก็มีความเหมาะสมค่ะ ในด้านนี้แบ่งออกเป็น สอง ด้านย่อย คือการปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคล คือการที่ผู้บังคับบัญชาเข้าใจความรู้สึกของพนักงานค่ะ และด้านข้อมูลข่าวสาร คือการที่ผู้บังคับบัญชามีความรู้เกี่ยวกับกระบวนการทำงาน จะเกิดการยอมรับจากพนักงาน แล้วก็จะนำไปสู่ผลลัพธ์ในการทำงานที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ